เฮ้ย เอาจริงๆ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ สิ่งที่ไม่น่าพูดที่สุด หรือไม่พูดได้เลยก็จะดี คือคำว่าจะอินไปทำไมนักหนา ตั้งใจทำมาหาแดก เฮ้ย ถูกต้อง คนต้องตั้งใจทำมาหาแดกเว้ย เราก็เหมือนกัน ต้องตั้งใจทำมาหาแดก และที่สำคัญ เราต้องสนใจสิ่งรอบข้างบ้าง และถ้ายิ่งสิ่งนั้นมันจะมีผลกับชีวิตเราในอนาคต มันจะมีผลกับลูกหลานเราในอนาคต ทำไมถึงต้องใส่ใจการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะระบบสวัสดิการรัฐเอ่ย สาธารณสุขเอ่ย การคมนาคมเอ่ย การศึกษาเอ่ย การท่องเที่ยวเอ่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมอยู่ตรงเนี้ย คือมันสำคัญมาก ฉะนั้นทุกคนควรจะหันมาสนใจและใส่ใจมัน อย่ามองข้ามสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ ควรจะแตกตื่นตื่นตัว เพราะนี่คือประเทศของเรา ที่ซุกหัวนอนของเรา รู้ไหมว่าเราทุกคนทำงานมาเนี่ย หาเงินได้มาเนี่ย เงินที่เราจ่ายภาษีเนี่ย เราควรที่จะมีโอกาสได้เลือกผู้นำดีๆ ที่จะนำเงินเราไปใช้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ให้ผลประโยชน์แก่ประชาชนมากที่สุด ถามจริงๆ คุณโอเคแล้วเหรอ กับถนนที่ทุกวันเนี้ยสร้าง 2 ปี 3 เดือนพัง นี่มันศตวรรษที่ 20 แต่ประเทศเรายังไม่มีรถไฟสาธารณะที่โอเค รวดเร็ว ถนนหนทางเดี๋ยวพังเดี๋ยวซ่อม ระบบสาธารณสุขเป็นยังไง เคยเข้าไปโรงพยาบาลรัฐไหม โรงพยาบาลใหญ่ประจำจังหวัด เคยเห็นภาพที่พยาบาลไม่กี่คนต้องดูแลคนป่วยทั้งวอร์ดไหม การศึกษาเป็นยังไง 365 วัน เด็กไทยเรียนทั้ง 365 วัน วันหยุดก็ต้องเรียนพิเศษ เรียนตั้งแต่เช้ายันเย็น เฮ้ย มันควรจะมีอะไรใหม่ๆแล้วอะคือเราอยู่ในประเทศที่แบบว่าคนสักลายเป็นคนไม่ดี คนใส่กระโปรงสั้นคือแรด ตัดสินคนจากภายนอกล้วนๆอะคือตอนนี้แค่อยากจะบอกว่าการที่หลายๆ คนตื่นตูมเรื่องการเมือง เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจริงๆสำหรับประเทศเรา แล้วไอก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก เลยอยากจะมาบอกว่าคุณอย่าพูดว่าไม่อิน คุณจำเป็นที่จะต้องอิน ถ้าคุณคิดที่จะมีลูกมีหลาน คุณอยากให้ลูกหลานของคุณเกิดมาในประเทศแบบไหน ประเทศที่เป็นยังไง ประเทศที่ผู้ใหญ่ไม่เคยยอมรับฟังเสียงของเด็ก ประเทศที่บอกว่าถ้าผู้ใหญ่บอกว่าดี แล้วเรามีเสียงขึ้นมานิดนึง เราเป็นเด็กไม่ดีไม่โอเค ทั้งๆที่คำพูดของเราอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ อย่างนั้นน่ะเหรอ คุณอยากให้ลูกหลานคุณมาในประเทศแบบนี้จริงๆเหรอ อะไรที่เราสามารถช่วยกันเปลี่ยนแปลงได้ อาจจะไม่มากหรือไม่น้อย แต่ถ้าเราทำได้ คนรุ่นหลังเราก็อาจจะมีอะไรที่ดีขึ้น ฉะนั้นตอนนี้ถ้าพวกเราแยกกันเป็นกลุ่มก้อน มันก็จะไม่เกิดความแข็งแรง แต่ถ้าวันนี้เราทุกคนทุกคนในประเทศจับมือกัน เกาะกันเป็นก้อนที่แข็งแรง เราทุกคนจะสามารถขับเคลื่อนประเทศไปให้ไกลกว่านี้ได้ ถ้าคิดไม่ออกว่าเรากำลังทำเพื่อใคร ลองไปยืนมองที่กระจกดู เราทำเพื่อตัวเองนั่นแหละ ทำเพื่อลูกเพื่อหลานเรานั่นแหละ ทำเพื่อพ่อแม่ญาติพี่น้องของเรานั่นแหละ รู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเราถึงควรที่จะอิน ไม่ว่าจะเลือกพรรคไหน ไม่ว่าใครจะเป็นคนชนะ เราต้องฟังเสียงของคนข้างมาก และเคารพการตัดสินใจของเสียงข้างมาก เพราะนี่คือประชาธิปไตย ไทยแลนด์ สู้สู้